นี่คือผีตัวตลกบิดกรวยไปมาให้พ่อดู
หน้าไม่อายจริงๆ บิดแล้วบิดอีก บิดแรงไม่เกรงใจใคร บิดกรวยเรนเจอร์แรปเตอร์
แนะนำหนังกรวยกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของเจนนี่ที่ติดอยู่ท่ามกลางปัญหาคาราคาซังระหว่างพ่อกับแม่ เธอมีเพียงหุ่นเชิดเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างในยามราตรี ในยามที่ไม่มีใครสามารถพึ่งพาได้ แล้วตั้งชื่อมันว่ากลินสลีย์คิงตามชื่อผลงานของพ่อ ส่วนอีเนี่ยชื่ออีแต๋ว
อีตอแหล ตอแหลแม่มึงสิ
แต่ในเวลาต่อมาแม่เนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุชนแล้วหนี เหลือเพียงแค่พ่อลูกที่ต้องตั้งต้นชีวิตใหม่ แต่ปรากฏว่าคุณตาเนี่ยได้ตัดสินใจยื่นฟ้องร้องเพื่อขอสิทธิ์เลี้ยงดูเจนนี่คิม เจนนี่หิว ในขณะที่ซาแมนตาพี่เลี้ยงที่หวังอยากจะขึ้นมาเป็นคุณนายคนใหม่ของบ้าน หรือเรียกง่ายๆว่าอยากเป็นเมียใหม่นั่นเอง จนทำให้ชีวิตเข้าสู่ความดำมืดอีกครั้ง และสถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ ความน่ากลัว ความสยดสยองก็ยิ่งปรากฏ เมื่อหุ่นเชิดของเจนนี่ได้มีชีวิตขึ้นมา แล้วก็มีผีตัวตลกบิดกรวยไปมาตัวนี้ มาบิดให้พ่อมันดู สะใจกูจริงๆเลย <laughs> ตอนจบพีคมาก ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
บิดแรงไม่เกรงใจใคร บิดกรวยเรนเจอร์แรปเตอร์ บิดกี in your area บิดกี in your area หุบปาก
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้บิดกี